บีมีลูกให้พี่ พี่สัญญากับบีเลยว่าพี่จะเลิกเจ้าชู้ แล้วเรามาสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบนะบีนะ
ลูกผู้ชายอ่ะ เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
แฟนผม ผมจะทำยังไงก็เรื่องของผม
ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนนะ ฉันขอไปเจอพี่อีกต่อไป
เอ้ยสบายตัวจังเลย บี จับ
พี่เอ็ม
บี
ทำไมเมื่อคืนพี่ไม่กลับบ้าน
คือ เมื่อคืนเพื่อนพี่ไม่สบายพี่ก็เลยนอนคอนโดมัน ดูแลมันอ่ะบี
เพื่อนเหรอ พี่ยังโกหกฉันอีกนะ ไหนพี่บอกพี่จะเลิกยุ่งกับมันไง เลิกเจ้าชู้
บีคือ
แล้วนี่มันอะไรพี่เอ็ม ฉันจะไม่ทนกับพี่แล้วนะ
บีฟังพี่ก่อนนะมันไม่ได้แบบที่บีคิดนะบีเข้าใจไหม คือเมื่อคืนเพื่อนพี่มันไม่สบายเมียมันก็ไม่อยู่ พี่ก็เลยอาสาดูแลมันแทน แต่เมื่อวานน่ะ พี่เห็นว่าบีอยากได้รองเท้าพี่ก็เลยไปซื้อรองเท้าให้บีนะบี บีเอาให้ดูนะ บี สวยไหม ชอบไหมเขาบอกว่าเป็นคู่ limited edition เลยนะ
พี่เอ็ม ฉันจับได้ขนาดนี้พี่ยังกล้าโกหกฉันอีกนะ
บี บีไม่ชอบเหรอสวยไหม บี
พี่โกหกฉันกี่ครั้งแล้วพี่เอ็ม นี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
บี
ฉันจะไม่เชื่อใจอะไรพี่อีกต่อไปแล้วพี่เอ็ม ฉันจะกลับบ้านไปอยู่กับแม่ เชิญพี่เสวยสุขอยู่กับมันที่นี่เถอะ ส่วนฉันจะไม่ขอยุ่งอะไรกับพี่อีกต่อไป
บีบีบีฟังพี่ก่อนบีบีบี
ปล่อย
บี บี โถ่เว้ย บีนะบี
พี่เอ็ม
ขา
พี่เอ็มคะ
ว่าไงคะ
พี่เอ็มลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องหนูอะค่ะ
พี่คงรีบอะ
ว่าแต่ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครอะคะพี่ หน้าบูดหน้าบึ้งเชียว รู้จักเหรอคะ
เปล่าหรอก แค่คนรู้จักอะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวพี่รีบกลับไปก่อนนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
ค่ะ มาหาหนูไวๆนะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
จ้า บาย
บี บีใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
จำเราได้ไหม
เออ
อันไง
อ๋อ อัน เฮ้ย ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะเนี่ย ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ไม่เจอกันตั้งแต่สมัยมัธยมได้ละมั้ง
พอดีแม่เราแต่งงานใหม่น่ะเราก็เลยต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับแม่
อ๋อ
เนี่ยก็เพิ่งกลับมาเอง
อ๋อ ถึงว่าแหละ
แล้ว มาคนเดียวเหรอ
เออใช่ เรามาคนเดียวอ่ะอัน
ไหนๆก็เจอกันแล้วอ่ะ บีพอจะมีเวลาว่างไหม เรา ไปทานข้าวกัน
เอออืม ไปสิ
บี พี่โทรหาทำไมไม่รับ วันหลังถ้าอยากมาที่นี่พี่ขับรถมาส่งก็ได้บี
นี่ใครอะบี
เออไม่มีอะไรอ่ะอันแค่คนรู้จักอ่ะ เราไปกันเถอะไป
หน้าใครวะ พี่แจง
อ้าวเอมมีอะไร
พี่แจง พี่แจงต้องช่วยผมนะ
เฮ้ยอะไร
บีมันน่าจะโกรธผมจริงๆแล้วพี่รอบเนี้ยขนของไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดแล้ว
โอ้ยเอ็ม เมียแกอะแกก็ไปง้อเองสิทำยังก็ไม่เคย นี่แกก็เอางี้สิซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าเอาไปให้บีอะเหมือนทุกทีไง
พี่แจงที่พี่พูดมาเนี่ยผมซื้อให้หมดทุกอย่างแล้วอะแต่รอบเนี้ยบีมันคงจะโกรธน้องจริงๆอะ โทรหาก็ไม่รับไลน์หาก็ไม่ตอบ ไปหาที่บ้านบีก็ไม่ออกมาคุยนะนะนะพี่แจงช่วยผมหน่อยนะ
โอ้ยแกนี่
พี่แจงครับ
คอยแต่จะสร้างปัญหา แกก็แก้เองสิ
พี่แจง แต่ผมเป็นน้องพี่นะพี่ก็ต้องช่วยน้องสิพี่แจงนะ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 ปวดตรงไหนปวดตรงไหนนวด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 
โอ้ ยไม่ปวดเลยทั้งนั้นน่ะ
พี่แจงครับ ช่วยหน่อยนะครับ
เออก็ได้
โอเคนะ
เออ
ป่ะ
ไปไหน
ก็ไปง้อบีไงพี่
อุ้ยเดี๋ยวค่อยไปวันหลังสิ
ไปวันนี้แหละ
โอ้ยอะไรเดี๋ยวฉันยังทำงานไม่เสร็จเลย
วันนี้เลย ไม่ได้วันนี้เลยไปเก็บของ
เดี๋ยว โทรศัพท์เดี๋ยว
ไป เร็ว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 
บี บี น้องบี น้องบีเปิดประตูหน่อย พี่แจงเอง น้องบี
พี่แจง
เปิดประตูให้พี่หน่อย พี่แจงเอง น้องบี
เอ้า พี่แจง
เปิดประตูหน่อยให้พี่เข้าไปหน่อยมันร้อนร้อน
มีอะไรหรือเปล่าพี่
ไม่มีอะไรพี่แวะมาเฉยๆเปิดประตูหน่อย
เออก็ได้ประตูไม่ได้ล็อกเข้ามาเลย
เอาไม่ได้ล็อกเหรอ
มามามาเข้ามาก่อนพี่แจง
โอ้ยร้อนมากเลยบีแก้มร้อนไปหมดเลยอะ
มีอะไรหรือเปล่าอะพี่
อ้าว ไม่มีไปเข้าบ้านเถอะเข้าบ้านเข้าบ้าน มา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 โอ้ยร้อนมากเลยข้างนอกอะแดดร้อนร้อนแก้มไปหมดเลยอะแล้วอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะฉันอยู่คนเดียวพี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
บี พี่รู้นะว่าบีกับเอ็มอะ ทะเลาะกัน บีรู้ไหม เอ็มอะมันกินไม่ได้ นอนไม่หลับมันร้องไห้ด้วยนะแล้วมันบ่นอะ ว่า คิดถึงแต่บี พี่อะ เห็นแล้วก็ สงสาร พี่ไม่เคยเห็นเอ็มมันเป็นแบบนี้มาก่อนเลยบี บี พี่อะ ก็เลยจะมาขอให้บีอะอภัยให้เอ็มมัน บี บีกลับไปอยู่กับเอ็มมันนะ เอ็มมันบอกว่ามันอะอยากสร้างครอบครัวกับบี แล้วเอ็มอะมันสัญญากับพี่เลยนะ ว่ามันอะจะเลิกเจ้าชู้
อืมพี่แจงแต่ว่า เออ
นะบี บี บีไม่สงสารเอ็มมันเหรอ
บี
พี่เอ็ม พี่แจงนี่มันอะไรกันเนี่ย
บี บีพี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้วบี บีให้โอกาสพี่นะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำอีก พี่อยากสร้างครอบครัวกับบีจริงๆนะ นะบีนะ เอางี้ไหม บีมีลูกให้พี่ พี่สัญญากับบีเลยว่าพี่จะเลิกเจ้าชู้ แล้วเรามาสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบนะบีนะ
พี่เอ็มฉันไม่อยากเชื่ออะไรพี่อีกแล้วอ่ะ
บี
บีเนี่ยก็คบกันมานานแล้วนะพี่ว่าถึงเวลาที่บีจะมีลูกได้แล้วนะนี่บีบีคิดตามพี่สินี่ถ้าบีมีลูกนะผู้ชายอะไปไหนไม่รอดหรอกถ้ายิ่งมีลูกเป็นเด็กผู้หญิงนะน่ารักน่ารักขี้อ้อนเนี่ยตายทุกรายเลยนี่แล้วถ้าเอ็มเนี่ยมันเจ้าชู้อีกนะ
โอ้ย
พี่นี่แหละจะเป็นคนจัดการมันเองบี
ไม่ทำแล้วครับ
นะบีนะ
นะบีนะ
ก็ได้
ก่อนน้องก่อนน้องก่อนน้อง
บีน่ารักที่สุดในโลกเลย <laughs> มีลูกด้วยกันสักสองคน
เอาเด็กผู้หญิงอ้วนๆขาวๆ
โอเคพี่แจงน่ารัก คิดถึงบีมากๆเลย
บี ทำไมถือของหนักแบบนี้เอาของมา
อัน
โอ้แล้วนี่ ท้องโตขนาดนี้ทำไมมาถือของหนักอะไรขนาดนี้ แล้วแฟนบีไปไหนทำไมไม่มาช่วย
พี่เอ็มไม่กลับบ้านหลายวันแล้วล่ะอัน
บีใจเย็นๆนะ เขาอาจจะมีธุระก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันช่วยเอง
ธุระเหรอ มีผู้หญิงอื่นแล้วสิไม่ว่า เขาหลอกให้ฉันมีลูกกับเขา เพื่อที่ฉันจะไปจากเขาไม่ได้ แต่เขากลับไปมีผู้หญิงคนอื่นน่ะ หลอกให้ฉันไปของตาย ฉันไม่น่าโง่เชื่อผู้ชายเร็วๆแบบนั้นเลยอะ
บีอย่าคิดมากนะ บีกำลังท้องอ่ะ บีต้องยิ้ม บีต้องมีความสุขสิ ไหนลองยิ้มสิ บีต้องมีความสุขมากๆนะ ลูกในท้องอ่ะจะได้แข็งแรง โอ้แล้วถือของมาหนักขนาดนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอันไปส่ง นะ
โอเค
บี มาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันต้องถามพี่มากกว่าไหมพี่เอ็ม ว่าพี่มาทำอะไรที่นี่ ไหนพี่บอกว่า ถ้าฉันท้องแล้วพี่จะเลิกเจ้าชู้ยังไงล่ะ
พี่ก็บอกว่าเลิกเจ้าชู้ไม่ได้ไง ที่พี่ให้บีท้อง ก็ไม่อยากให้ใครหน้าไหนมายุ่งกับบีไง ตอนเนี้ยท้องป่องขนาดเนี้ย จะมีใครหน้าไหนมาเอาอีก พี่ก็อยากให้บีเป็นของพี่คนเดียวไง
หยุดพูดจาดูถูกแฟนตัวเองได้ละ ลูกผู้ชายอ่ะ เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก ปล่อยให้แฟนท้องโตขนาดเนี้ย มาเดินคนเดียวถือของหนักขนาดเนี้ย แล้วทีตัวเองอะ มากับผู้หญิงเนี่ยนะ
มันยุ่งอะไรวะ แฟนผม ผมจะทำยังไงก็เรื่องของผม
พี่เอ็ม พี่พูดว่าอะไรนะ พี่จะทำอะไรกับฉันก็ได้เหรอ ได้ งั้นเราเลิกกัน ขอให้พี่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับผู้หญิงของพี่เถอะ ส่วนเธอนะ ขอให้เธอเจอแบบฉันบ้าง พี่เอ็ม สำหรับพี่นะ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนนะ ฉันขอไม่เจอพี่อีกต่อไป
อยากไปก็ไปเลย ดูสิ จะมีใครหน้าไหนมาเอาผู้หญิงท้องโตอย่างเธอ มันจะมีผู้ชายหน้าโง่สักกี่คน ยอมเลี้ยงลูกคนอื่น
ก็ผมนี่ไง ผมจะแต่งงานกับบีเอง ลูกในท้องอ่ะ ผมก็จะรับผิดชอบเอง
มันจะเป็นลูกแกได้ไง เด็กคนนี้ มันลูกของผม
พี่ ถ้าผมแต่งงาน จดทะเบียนสมรสกับบีอ่ะ ตามกฎหมายแล้วอ่ะ ลูกที่คลอดออกมา ก็ต้องเป็นลูกของผม
เฮ้ยมันจะเป็นลูกแกได้ไงวะ ถ้าเด็กมันโตมา มันก็ต้องรู้สิ ว่าใครคือพ่อ
ลูกเหรอ เด็กอะ แยกแยะได้นะ ว่าใครดี ใครไม่ดี เอาไว้ถึงเวลานั้นจริงๆดีกว่า ค่อยให้เด็กเป็นคนเลือก ว่าควรเรียกใครว่าพ่อ ป้าบี ไปจดทะเบียนสมรสกันวันนี้เลย แล้วอันน่ะ จะจัดงานแต่งงานให้บี อย่างสมเกียรติ
อันแต่ฉันอายเขา
บีไม่ต้องอายนะ ที่ต่างประเทศอ่ะ เขาก็แต่งงานกันตอนท้องตั้งเยอะตั้งแยะ น่ารักจะตาย ไม่ต้องอายเลย
ขอบคุณอันมากนะ ที่คอยดูแลบีตลอด ป่ะเราไปกันเถอะ
ค่อยเดินนะ
บี บี บี
พี่เอ็ม เราปล่อยเขาไปเถอะพี่ เนี่ยเราก็ไปกินข้าวของเรากันเถอะพี่ปะ พี่เอ็ม
บี
พี่เอ็ม พี่เอ็ม ตกลงพี่จะไม่ไปใช่ไหมพี่เอ็ม หันกลับมาคุยกันให้รู้เรื่อง จะไม่ไปใช่ไหม ได้ ถ้าพี่จะไม่ไปอ่ะเชิญอยู่ตรงนี้ไปเลย อยู่คนเดียวไปเลยแล้วกันนะ
บี โถ่เว้ย บี ลูก บี อยู่ไหนเนี่ย ไอ้
เอ็ม หิ้วข้าวมาให้ ลุกกินข้าวนะ นี่พี่หวีผมให้เอ็มแล้วนะเอ็มหล่อเหมือนเดิมเลยน้องพี่ กินข้าวนะเอ็ม เดี๋ยวพี่ป้อน มัน เป็นเวรเป็นกรรมอะเนาะเอ็มเนาะเป็นบาปกรรม ที่เอ็มอะเคยทำผู้หญิงคนอื่นไว้ ทำกับบีไว้อะ เอ็มเลยต้องมาเป็นแบบนี้ เอ็ม กินข้าว อ้าปากอ้าปากเอ็ม เอาค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวเอ็ม เอ็มเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ เอ็ม กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยไหวไหม อีกนิดนะเอ็มอีกนิดนะ เดี๋ยวพี่ใส่คำเล็กๆนะอ้าปากเอ็มอ้าปาก เคี้ยวเอ็มเคี้ยว ไหวไหม เอ็มอิ่มแล้วใช่ไหม ให้เอ็มอิ่มอะหลับตาทีนึง เอ็ม เดี๋ยวพี่อะ ออกไปซื้อของข้างนอกก่อนนะ เอ็มอยู่บ้านคนเดียวนะ
ไม่ดื่มนะ
บี บี พี่แจงไง พี่เอ็มอะ นี่บีบีรู้ไหม เอ็มอะ มัน ประสบอุบัติเหตุ ตอนเนี้ย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยบี บี บีกลับไปหาเอ็มนะ กลับไปดูแลเอ็ม ถึงยังไงอะ บีกับเอ็มอะก็เคยเป็นผัวเมียกันมาก่อน แล้ว ลูกในท้องเนี่ย ก็ลูกเอ็ม
ขอโทษนะคะพี่แจง บีกับพี่เอ็มเราไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันแล้วค่ะ อีกอย่าง บีก็แต่งงานใหม่ มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว ตอนเนี้ย ชีวิตของบีเหมือนอยู่บนสวรรค์ บีคงไม่อยากกลับลงไปตกนรกหรอกนะคะ แล้ว พี่ก็เป็นพี่สาวของพี่เอ็มอ่ะ พี่ก็ ดูแลพี่เอ็มไปนะคะ กรรมใดใครก่ออ่ะ คนนั้นก็รับผิดชอบไปแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา บีอโหสิกรรมให้นะคะ ก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ ไป เราไปกันเถอะ
ขอตัวนะครับ
เอ็มเอ้ยบาปกรรมจริงๆเลย
ไอ้อันลูกไม่มีพ่อไอ้อันลูกไม่มีพ่อ โอ๊ย ไอ้อันลูกไม่มีพ่อไอ้อันลูกไม่มีพ่อ ไม่จริงฉันมีพ่อนะ
ออกไปเลยนะไอหมาบ้าชอบแกล้งคนอื่นดีนะ
เออได้เดี๋ยวจะไปฟ้องแม่ ขอบคุณนะบีที่ช่วยเราไว้
ไม่เป็นไรนะอ่านลุกขึ้นมาก่อน
บีเราสัญญานะว่าต่อไปนี้เราจะเป็นคนปกป้องบีเอง
สัญญานะ ห้ามคืนคำนะ ถ้าเราไปต่างประเทศอาจจะตามเราไปไหม
ไม่ว่าบีจะอยู่ที่ไหนเราจะตามหาบีจนเจอนะเราสัญญา